เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูชีวันอีกแล้ว นิทานตื่นนอนครูชีวันเล่นนิทานประดิษฐ์ ตอน นายจิ้งจอกนักเดินทาง นายจิ้งจอก ที่ วันทั้งวันก็เอาแต่นอนนายจิ้งจอกนอนหงาย นายจิ้งจอกนอนคว่ำนายจิ้งจอกนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวา นายจิ้งจอกนอนเอามือ กายหน้าผาก แล้วก็ทำไมลุกขึ้นมา บน ชีวิตมันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิ แล้วเราจะอุดอู้อยู่แต่ในบ้านทำไม ตัดสินใจแล้วว่าต่อไปนี้เราจะเป็นนายจิ้งจอกนักเดินทาง นายจิ้งจอกนักผจญภัยเย่ และ นายจิ้งจอกก็เริ่มผจญภัย ด้วยอะไรรู้ไหมนี่ เด็กๆดู ปึ๊บ นายจิ้งจอก ก็เดินทางด้วยเรือ เป็นเรืออะไรแบบนี้ เป็น เรือพายนายจิ้งจอกก็พายเรือไปพายเรือไปออกเดินทาง ไปในทะเล แต่ไปได้ไม่ไกลนายจิ้งจอกก็รู้สึกว่า เรือพายเนี่ย ไม่เหมาะกับการผจญภัยซะเลยเพราะว่า พายไปไม่เท่าไหร่ ก็เมื่อยแขนซะแล้วก็เหนื่อยซะแล้ว นายจิ้งจอก เปลี่ยนใหม่ เด็กๆถ้า ไม่ใช้เรือพาย นายจิ้งจอก จะใช้เรืออะไรดีนะ เด็กๆมาดู ไม่ใช้เรือพายแล้วใช่ไหมเพราะว่าพายพายพายแล้วมันก็เหนื่อย <laughs> แล้วมันก็เมื่อยแขน นายจิ้งจอกก็จึง ทำยังไงล่ะ นี่ พับพับ เป็น เรือใบ นายจิ้งจอกก็ขึ้นเรือใบแล้วก็ออกเดินทางไปตอนนี้นายจิ้งจอกเดินทางไปไกลกว่าเดิมผจญภัยไปไกลกว่าเดิม มีลมพัดเรือใบไปไกลเลยไปถึง กลางทะเล แต่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อะไรรู้ไหม ไม่ใช่เรือรั่ว <laughs> ลมหมด ลมทะเลหยุดเอาดื้อๆ เรือใบของนายจิ้งจอกก็จึงลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล คืนนั้น นายจิ้งจอก ต้องนอนหลับอยู่ บนเรือใบ จนกระทั่งรุ่งเช้าก็มีลมทะเลพัด ทำให้เรือใบของนายจิ้งจอกย้อนคืนสู่ฝั่ง นายจิ้งจอกก็บอกว่า สงสัยว่าทั้งเรือพายและเรือใบก็ไม่เหมาะ กับเราอีกแล้ว ทำยังไงดีนะ จะหยุดหรือจะไปต่อดี นายจิ้งจอกตัดสินใจไม่ได้ทำยังไงรู้ไหม นายจิ้งจอกก็จึงใช้นี่ เครื่องช่วยตัดสินใจนี่คือเครื่องช่วยตัดสินใจของนายจิ้งจอก ว่าจะ ไปต่อหยุดไปต่อหยุดไปต่อหยุด ไปต่อ นายจิ้งจอกใช้เครื่องช่วยตัดสินใจสรุปว่าไปต่อแต่ จะเดินทางไปต่อผจญภัยด้วยอะไรดีล่ะ คราวนี้นายจิ้งจอกก็ตัดสินใจ นี่ใช้เรืออีก ตอนนี้ไม่ใช่เรือใบแล้วแต่เป็นเรืออะไร นี่เรือแบบนี้ของนายจิ้งจอกคือ เรือเครื่องป๊อกป๊อกนี่ตอนนี้ไม่ต้องพายแล้วไม่ต้องรอว่าจะมีลมหรือไม่มีเพราะว่าเรือเครื่องป๊อกป๊อกของนายจิ้งจอกเติมน้ำมัน แล้วก็ขับ สู่ทะเลเลยป๊อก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 แต่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เรือเครื่องป๊อกป๊อกของนายจิ้งจอกน้ำมัน หมด <laughs> แย่เลยคราวนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันกลางทะเลซะด้วยคืนนั้น นายจิ้งจอกก็ต้องนอนหลับอยู่ในเรือเครื่องป๊อกป๊อกแล้วก็รอให้ลมทะเลพัด พาเอาเรือเครื่องป๊อกป๊อก กลับคืนสู่ ชายฝั่ง นายจิ้งจอก ก็มานั่งคิด <sighs> ไม่ว่าเรือใบ ก็ไม่เหมาะกับเราเรือพายก็ไม่เหมาะกับเราเรือเครื่องป๊อกป๊อกก็ไม่เหมาะกับเราทำยังไงดีนะ ตอนนี้นายจิ้งจอก คิดเองแล้วไม่ใช้เครื่องช่วยคิดอีกแล้ว ทำยังไงดีนายจิ้งจอกก็เริ่มคิดทำยังไงดีทำยังไงดีปิ๊งรู้แล้ว เด็กๆมาดูกันว่านายจิ้งจอกจะเดินทางต่อไปด้วยอะไร แต่ก่อนที่นายจิ้งจอกจะเดินทางผจญภัยต่อไป เขาทำอะไรรู้ไหม นายจิ้งจอกเริ่ม ดังนี้ ออกกำลังกายก่อนเลยฮึบ 1 2 3 4เอาละ ยังไม่พอออกกำลังกายยกขา1 2 3 4ออกกำลังกายโดยการกระโดดตบออกกำลังกายทั้งแขนและขา1 2 3 4นายจิ้งจอกออกกำลังกายจนกระทั่งรู้สึกว่า แข็งแรงพอแล้วที่จะ ไปผจญภัยต่อไป ตอนนี้ นายจิ้งจอก ทำอะไรรู้ไหม ทำปีกขนาดใหญ่ขึ้นมา หนึ่งอันนี่แล้วก็สวมปีก พร้อมที่จะไปผจญภัยแล้วนายจิ้งจอกก็ ค่อยๆขยับแขนขยับปีกลองดูซิว่านายจิ้งจอก จะบินได้ไหมอะ นายจิ้งจอกค่อยๆลอยแล้วค่อยๆลอยแล้วค่อยๆลอยขึ้นไปแล้วนี่และนายจิ้งจอก ก็ผจญภัยครั้งใหม่ด้วยปีกอันกว้างใหญ่ของเขานั่นเองนายจิ้งจอกค้นพบแล้วว่าการผจญภัย ของตัวเขาเองต้องอาศัยกำลังและปีกของตัวเอง พักนิทานเรื่องนายจิ้งจอกนักเดินทางนายจิ้งจอกผจญภัยเอาไว้เท่านี้ก่อน เด็กๆไปชวนคุณพ่อคุณแม่ หากระดาษมาพับมาเล่นมาเล่าแบบครูชีวันก็ได้นะ จบนิทานตื่นนอนในตอนนี้ ติดตามนิทานตื่นนอนตอนต่อไปวันถัดไป บ๊ายบายสวัสดีครับ